เอาละโว้ย กรรมการกลุ่มตัดสินดูวิดีโอแล้วเว้ย เดี๋ยวสักครู่
ที่หนึ่ง 1,200 บาท
เพราะว่ารางวัลนี้มันมีผลต่อหมูป่า
ท่านผู้ช่วยบุตรี โอ้โห มีผลครับ มีผล ท่านผู้ช่วยบุตรีอดทนบอกว่า หนึ่งตัว หนึ่งตัวผู้ชนะ แต่เราเห็นแล้วบักหำหวานอีกแล้วดูดิ เพราะว่ามันเพศเดียวกับหวานนะ
มันสูสีนะ ระวัง ระวัง สุดกดกระสุดนี่
หำหวานอีกแซ่บกับตับหวานดู เนี่ย ลูกเขยเป็นไงได้ที่หนึ่ง โอ้ เป็ดตอนแรกนี่นะ โอ้โห
อย่าเฝ้า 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 ยังจะส่งไลน์มาก่อน เดี๋ยวนี้มาสิ
เอาหำหวาน ที่สอง เป็ดตาแดง ที่สาม สมัยลูกฮวก ที่สี่ หยุดอินตุ๊กซิ่ง